ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรามีความคืบหน้าผลการสวอปตรวจหาเชื้อโควิด -19 เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจตม.ฝ่ายปกครองและนักข่าวจำนวน 40 คนที่เกี่ยวข้องกับการจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา 14 คน ที่บริเวณริมรั้วชายแดนไทยมาเลเซียตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมาครับและพบว่ามีแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาติดเชื้อโควิด 9 คนนะครับโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทั้ง 40 คนได้ไปสวอปตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงพยาบาลสะเดาปรากฏว่ามีผลเป็นลบทั้งหมดนะครับแต่ก็ต้องกักตัว 14 วันครับเพื่อสังเกตอาการตามมาตรการคัดกรองโควิด -19 เพื่อให้มั่นใจว่าปลอดภัยทุกคนหลังรู้ผลครับ ทั้งเจ้าหน้าที่นักข่าวต่างโล่งใจที่ผลออกมาเป็นลบครับแต่ก็ต้องเข้ากักตัว 14 วันครับเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ติดเชื้อโควิดนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ใกล้ชิดครับงานนี้เล่นเอาเสียวแป๊บเลยครับพอรู้ผลตรวจออกมานี่หวางไปตามๆกันเลยครับไม่งั้นยุ่งแน่